สุภาษิตจีน 8 ข้อที่จะช่วยรับมือกับชีวิตสมัยใหม่ 1. กุญแจแต่ละดอกต้องไขด้วยกุญแจที่แตกต่างกัน ปัญหาทุกอย่างที่เราเผชิญในชีวิตจะต้องใช้ทักษะที่แตกต่างกัน เพื่อเอาชนะในบริบททางธุรกิจ หรือการจัดการความสัมพันธ์สิ่งสำคัญ คือต้องตระหนักว่าแนวทางกุญแจดอกเดียวใช้ได้กับทุกสิ่งจะไม่สามารถใช้ได้ผล จงยืดหยุ่นและเผชิญกับความท้าทายใหม่ ด้วยมุมมองใหม่ และเครื่องมือที่เหมาะสม 2. ม้าตาบอดมักจะกลัวตัวเองเสมอ พวกเราส่วนใหญ่จะต้องเคยประสบกับความวิตกกังวล หรือความกลัวในบางครั้ง เมื่อต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่ไม่ได้รับข้อมูลเพียงพอการรู้สึกไม่พร้อม และไม่สามารถรับมือกับสถานการณ์ได้อย่างเต็มที่อาจทำให้เกิดอาการตื่นตระหนกได้ง่าย สุภาษิตนี้เตือนเราว่าการเรียนรู้สถานการณ์จะช่วยให้เราสงบสติอารมณ์ และรู้ว่าต้องดำเนินการอย่างไร 3. คุณต้องเข้าไปในถ้ำเสือเพื่อจับลูกเสือ นี่คือทางเลือกอื่นของสัตว์สำหรับสำนวนที่ว่าไม่เจ็บปวดไม่ได้รับ หรือไม่เสี่ยงไม่ได้รับอะไรเลย และสิ่งนี้เตือนเราว่าความสำเร็จในธุรกิจใดๆก็ตามต้องอาศัยความเสี่ยงบ้างบางครั้งเราต้องเปิดใจยอมรับความเสี่ยง เพื่อให้ได้สิ่งที่ต้องการตัวอย่างที่ดีคือการทุ่มเทให้กับความสัมพันธ์ใหม่ มีโอกาสเสมอที่จะได้รับบาดเจ็บ แต่การเปิดใจยอมรับอาจทำให้คุณพบกับรักแท้ไปตลอดชีวิต 4. ขุดบ่อน้ำก่อนที่คุณจะกระหายน้ำ ข้อความที่นี่เรียบง่าย วางแผนล่วงหน้าเตรียมพร้อมสำหรับเหตุการณ์ที่อาจเกิดขึ้นก่อนที่จะเกิดขึ้นเพื่อหลีกเลี่ยงสถานการณ์ที่ไม่พึงประสงค์ 5. ยิ่งสายยาวเท่าไหร่ว่าวก็จะบินสูงขึ้นเท่านั้น เล่นเกมระยะยาวการวางแผนระยะยาวแทนที่จะรีบเร่งทำสิ่งต่างๆ หรือคาดหวังผลลัพธ์ทันที จะได้รับประโยชน์ในระยะยาวในยุคดิจิทัลหลายคนคาดหวังความพึงพอใจทันที แต่จำไว้ว่าสิ่งดีๆจะมาหาผู้ที่รอคอย 6. การสนทนากับผู้มีปัญญาเพียงครั้งเดียวก็คุ้มค่ากับการศึกษาหนังสือเป็นเวลา1 เดือน ในยุคที่เราใช้เวลาทั้งวันจ้องโทรศัพท์หรือแล็ปท็อปสิ่งสำคัญ คือต้องจำไว้ว่าการสนทนาที่ดีนั้นมีค่าแทนที่จะหาข้อมูลที่คุณต้องการจากอินเทอร์เน็ตให้พูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญประสบการณ์ส่วนตัวเป็นทรัพยากรที่มีค่าที่เราทุกคนควรใช้ประโยชน์ 7. ผู้หญิงแบกครึ่งฟ้า ประธานเหมาเป็นผู้คิดบทสวดที่กระตุ้นความเท่าเทียมกันของผู้หญิงวันนี้ผู้ชาย และผู้หญิงเท่าเทียมกัน ผู้นำคอมมิวนิสต์กล่าว เมื่อกว่าครึ่งศตวรรษก่อนในช่วงเวลาที่ช่องว่างเงินเดือน และการปฏิบัติต่อผู้หญิงในที่ทำงานกลายเป็นเรื่องที่ชัดเจน เรื่องนี้ได้รับการตอบรับมากกว่าที่เคย 8. เวลาที่ดีที่สุดในการปลูกต้นไม้ คือเมื่อ 20 ปีที่แล้วเวลาที่ดีที่สุดเป็นอันดับ2คือตอนนี้ อย่าผัดวันประกันพรุ่งหากคุณต้องการประสบความสำเร็จ และเติบโตในอนาคตเวลาที่ดีที่สุดที่จะดำเนินการคือตอนนี้ และเมื่ออ่านตามความหมายที่แท้จริงสุภาษิตนี้ก็ยิ่งทำให้รู้สึกเศร้าหมองเราต้องดำเนินการตั้งแต่วันนี้ เพื่อปกป้องโลกของเราจากผลกระทบของมลพิษก่อนที่จะสายเกินไป